เราจะมาชั่งสารโซเดียมคาร์บอเนตนะคะ เพื่อที่จะไปทำการทดลอง2ครั้ง เราจะชั่งสารใส่ ฝาขวดพลาสติกนะคะ ครั้งที่1นะคะ ก่อนชั่งเราวางฝาขวดไปที่ตรงกลางจานชั่งแล้วก็กดแทเบาๆ1ครั้งนะคะ เราจะชั่งสารอยู่ระหว่าง 0.08 ถึง 0.1 กรัมนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นักศึกษาจะต้องอ่านตัวเลขน้ำหนักจริงที่เราจะใช้ทำการทดลองนะคะ เดี๋ยวรอให้ตัวเลขนิ่งแล้วขึ้นตัว G นักศึกษาจดน้ำหนักนี้นะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้งาน อันนี้เป็นน้ำหนักสารครั้งที่1ค่ะ เราก็จะชั่งสาร2ครั้งไปเลยนะคะ เราจะกดแทอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้ามันขึ้นตัว G เป็น 0.00 แล้วก็ไม่ต้องกดก็ได้ค่ะ เราจะตักสารให้อยู่ระหว่าง 0.08 ถึงไม่เกิน 0.1 กรัมนะคะ ผงฟูหรือโซเดียมคาร์บอเนตไบคาร์บอเนตค่ะ เราจะเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าตอนไหนที่นักศึกษาจะต้อง จดบันทึกผลเพื่อนำไปใช้คำนวณในการทดลองนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้นักศึกษาจดน้ำหนัก สารโซเดียมไบคาร์บอเนตครั้งที่2ค่ะ โอเคค่ะ เราจะไปที่ การทดลองเพื่อที่จะทำปฏิกิริยาแล้วก็วัดปริมาตรแก๊สนะคะ นี่คือชุดอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะต้อง ต่อ ก็คือตามวิธีการทดลองที่อยู่ในคลิปครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมน้ำใส่ในบีกเกอร์ขนาดใหญ่นะคะ เตรียมบิวเรตนะคะ กรอกน้ำใส่เกือบเต็ม คราวนี้เราจะมา ตวงกรดไฮโดรคลอริกนะคะ 0.1 โมลาร์กรดไฮโดรคลอริก ตวงด้วยกระบอกตวงนะคะ ปริมาตรประมาณ 20 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ในขวดรูปชมพู่ เราจะปรับปริมาตรให้ได้ 20 มิลลิลิตรนะคะ ประมาณค่ะ เทใส่ขวดรูปชมพู่นะคะ เดี๋ยวจะมามุมนี้เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ นำ สารที่อยู่ในฝาพลาสติกนะคะค่อยๆหย่อนลงไปในขวดนะคะในขั้นตอนนี้เราจะ ระวังไม่ให้สารมันหกผสมลงไปในสารละลายกรดนะคะเราจะเอาจุกยางค่ะที่เป็นท่อนำแก๊สนะคะ สวมเข้าไปที่ฝาขวดนะคะจะต้องดูว่ามันฟิตกันพอดีนะคะจากนั้นเราจะเอาท่อนำแก๊สนะคะ สวมลงไปที่อยู่ในปลายบิวเรตที่อยู่ใต้น้ำนะคะในขั้นตอนนี้นะคะ จะต้องสังเกตแล้วก็ระวังไม่ให้น้ำเข้าไปในท่อนำแก๊สเพราะมิเช่นนั้นแก๊สที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาจะไม่สามารถเดินทางผ่านท่อนำแก๊สนี้ได้นะคะซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ เราจะผูกยึดไว้ด้วยเชือกค่ะคราวนี้ ตรงนี้ให้เด็กๆนะคะอ่านปริมาตรน้ำเริ่มต้นนะคะ อันนี้ดูปริมาตรแล้วก็นักศึกษาให้ไปบันทึกเองนะคะว่า ปริมาตรเริ่มต้นของน้ำในบิวเรตนะคะอ่านทศนิยมละเอียด2ตำแหน่งนะคะ จากนั้น เราจะเขย่า ให้สารที่อยู่ในฝาพลาสติก ผสมลงไป ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกนะคะมันก็จะเกิด แก๊สเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะจะมีแก๊สเกิดขึ้นในปฏิกิริยา นะคะ แก๊สที่เกิดขึ้นก็จะแทนที่น้ำที่อยู่ในบิวเรตนะคะ ปริมาตรน้ำในบิวเรต ก็จะลดระดับลงมาเรื่อยๆเราจะเขย่าจนกระทั่ง แก๊ส ในปฏิกิริยาไม่เกิดขึ้นอีกแล้วก็แปลว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว เราจะต้องเขย่าจนมั่นใจว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้น จนสมบูรณ์แล้วนะคะ สารกำหนดปริมาณจะเป็นตัวบ่งบอกว่าแก๊สที่เกิดขึ้น จะมี ปริมาณเท่าไหร่นะคะ เขย่าจนมั่นใจว่าไม่มีแก๊สเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะอันนี้ปฏิกิริยาน่าจะสงบลงแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ เด็กๆอ่านปริมาตร น้ำในบิวเรตนะคะเป็นระดับน้ำสุดท้ายนะคะ อ่านได้อยู่เนาะ2ตำแหน่งนะคะ ค่ะปริมาตรน้ำสุดท้าย เด็กๆก็จะเอาปริมาตร ทั้งสองนะคะก็คือเริ่มต้นกับสุดท้ายลบกันเราก็จะได้ปริมาตรแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นในปฏิกิริยาในการทดลองครั้งที่1ค่ะ เสร็จการทดลองครั้งที่1ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะ เตรียม ชุดวัดแก๊ส สำหรับทำการทดลองครั้งที่2ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็รื้อบิวเรตออกมา ทำแป๊บเดียวค่ะไม่นานก็ เราจะทำซ้ำสารก็ชั่งมาแล้วสำหรับการทดลองตอนที่2นะคะ แค่ปรับระดับน้ำเริ่มต้นใหม่ เราใช้น้ำเดิมนะคะกรอกเข้าไปในบิวเรตจนเต็ม เอามือปิดแล้วก็ เอาไปเปิดใต้น้ำนะคะน้ำก็จะไม่ไหลออกจากบิวเรต โอเค เราจะต้องปรับระดับน้ำให้อยู่บนสเกลนะคะ อยู่ตรงไหนก็ได้บนสเกลให้อยู่ระหว่างไม่ต่ำกว่า45 มิลลิลิตรนะคะ โอเค อันนี้คือ ปริมาตรน้ำเริ่มต้น ของการทดลอง ครั้งที่2นะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะเดี๋ยวจะหมุนให้เห็น หลายๆมุมนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านท้องน้ำ ทศนิยมละเอียด2ตำแหน่งนะคะ โอเคค่ะ จากนั้น เราก็จะ เตรียมสารละลายกรดไฮโดรคลอริก เพื่อทำการทดลองครั้งที่2ปริมาตรที่ใช้ก็คือ ตวงกรด 20 มิลลิลิตรค่ะ ด้วยกระบอกตวง เทใส่ขวดรูปชมพู่ ใบใหม่นะคะถ้าเด็กๆใช้ใบเดิมนะคะถ้าได้ทดลองเองก็ ล้างแล้วก็กลั้วน้ำก็ใช้ซ้ำได้นะคะ ได้กรดแล้ว นำสารโซเดียมไบคาร์บอเนตที่เราชั่งน้ำหนักไว้แล้วนะคะของครั้งที่2หย่อนลงไประวังอย่าให้คว่ำนะคะ ปิดจุกค่ะที่เป็นจุกท่อนำแก๊ส กด เช็คดูให้ละเอียดนะคะว่าไม่มีการรั่วของแก๊ส อันนี้เราก็จะ สวมท่อนำแก๊สเข้าไปตรงปลายบิวเรตนะคะ ขั้นตอนนี้ระวังนะคะ ต้องตรวจสอบว่าไม่มีน้ำเข้าไปในท่อนำแก๊สนะคะ เพราะว่าน้ำถ้าเข้าไปมันจะขัดขวางการเดินทางของแก๊สนะคะมันจะทำให้การทดลองของเราไม่สำเร็จ เอาใหม่นะคะเมื่อกี้ที่ ครูให้เด็กๆอ่านเริ่มต้นของครั้งที่2ให้อ่านใหม่ตรงจุดนี้นะคะเด็กๆอ่านปริมาตรเริ่มต้นของการทดลองซ้ำที่2ค่ะ ทศนิยมละเอียด2ตำแหน่งนะคะ โอเค ค่ะ จากนั้น เขย่าเลยค่ะเราก็จะทำให้มันเกิดปฏิกิริยานะคะแล้วก็เกิดแก๊สขึ้น ค่ะ เห็นนะคะ แก๊สมาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นไปตาม แผนที่น้ำในบิวเรต ปริมาตรน้ำในบิวเรตก็จะค่อยๆลดระดับลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง แก๊สที่เกิดจากปฏิกิริยา หมดแล้วก็คือปฏิกิริยาสิ้นสุดเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็จะหยุดเขย่า ให้เด็กๆอ่านปริมาตรน้ำในบิวเรต ของการทดลองครั้งที่2นะคะ เดี๋ยวจะหมุนให้เห็นหลายๆมุมนะคะ เด็กๆอย่าอ่าน2ตำแหน่งนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้วัดเป็นอุปกรณ์ที่อ่านละเอียด2ตำแหน่งใครไม่อ่านตามหลักการนะคะ จะโดนหักคะแนนในส่วนนี้ มองเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆมองไม่ชัดเนาะ เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ capture ภาพแล้วอ่านซูมอ่านนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จการทดลอง เรื่อง การหาโมลาร์วอลลุ่มของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆไปคำนวณการแปลผล เดี๋ยว เราจะต้องไป อ่าน ปริมาตร เขาเรียกว่าอะไรอ่านอุณหภูมิของห้อง แล้วก็ อ่านความดันบรรยากาศ ที่เราจะต้อง เอาไปใช้ในการคำนวณ ผลนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวครูจะเอา อันนี้คือ อุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ วัด ความดันบรรยากาศณขณะที่เราทำการทดลองค่ะ เด็กๆเห็นตรงนี้ไหมคะ อันนี้เป็นบารอมิเตอร์ บารอมิเตอร์นี้ จะมีหน่วยเป็นเฮกโตปาสคาลนะคะ เฮกโตคืออะไรคะ คือ 10 กำลัง2ใช่ไหมคะ ปาสคาลเนาะ เด็กๆอ่านที่ เข็ม นะคะ เข็มนี้นะคะ อันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สเกลนะคะ เข็มที่เอา ครูเอานิ้วชี้อยู่นี้นะคะ ให้เด็กๆอ่าน หน่วยเป็นเฮกโตปาสคาล อันนี้คือความดันบรรยากาศนะคะ แต่หน่วยเป็นเฮกโตปาสคาล เด็กๆจะต้องไปคำนวณแล้วก็แปลงหน่วยให้อยู่ในหน่วยมาตรฐานสากลก็คือหน่วย ATM นะคะ แล้วก็ ข้อมูลอีกอันนึงที่เด็กๆจะต้องใช้ก็คือ อ่านเทอร์โมมิเตอร์ ของอุณหภูมิน้ำที่เราใช้ทำการทดลอง นะคะ อันนี้เพื่อที่เราจะ อันนี้จัดเป็นความดันย่อย ก็คือเราจะต้องคำนวณความดันไอน้ำ นะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ อันนี้คือสเกล 3 3 0 อยู่ด้านนี้คือ 30 นะคะ อันนี้ 20 เนาะ สเกลเล็กๆเนี่ยค่ะ เด็กๆไปแบ่งสเกลดู เห็นไหมคะ แล้วอ่านอุณหภูมิมานะคะ อันนี้คืออุณหภูมิของน้ำณขณะทำการทดลอง เด็กๆได้อุณหภูมิของน้ำเรียบร้อยแล้ว จะนำอุณหภูมิของน้ำนี้ไปอ่านความดันไอน้ำนะคะ ที่อุณหภูมินี้ในตารางในคู่มือปฏิบัติการนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้นำค่าความดันไอน้ำนะคะ ที่อยู่ในหน่วยมิลลิเมตรประหลอด คนละหน่วยอีกแล้วนะคะ เด็กๆจะแปลงค่าความดันไอน้ำที่อ่านข้อมูลจากตาราง ไปแปลงในหน่วยเป็นหน่วย ATM พอได้ความดันไอน้ำในหน่วย ATM แล้ว ได้ความดันบรรยากาศที่อ่านจากบารอมิเตอร์ ซึ่งแปลงหน่วยเป็นหน่วย ATM แล้ว เด็กๆจะสามารถคำนวณความดันแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้ แล้วเด็กๆก็จะได้ตัวแปรทั้งหมดครบเพื่อที่จะไปแทนค่าลงไปในสมการตามวิธีการคำนวณในคลิปการแปลผลการคำนวณนะคะต่อไป แต่ก็จะขอจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ